สวัสดีครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผมจารเจ Maser Gamer คนเดิมครับผมและวันนี้เนี่ยผมมีเป้าหมายครับผม ผมมีสิ่งที่ผมอยากจะทำมากๆ นั่นก็คือ ผมอยากที่จะทำคุณเคียวให้เป็น 5 ดาวนั่นเองนะครับ ซึ่งตอนนี้คุณเคียวของผมเนี่ยระดับดาวอยู่ที่ 4ดาวนะครับแล้วเศษเนี่ยยังขาดอีกเยอะเลยนะครับผมเศษยังขาดอีกเยอะเลยแต่ว่าคือตัวนี้มันเป็นตัวอวยของเราไงดูชื่อของเราซะก่อนนะชื่อเราก็บอกอยู่ว่าเทพเมคานะครับผมผมลืมอัปเดตพลังนะครับซึ่งพลังตอนนี้ของผมก็อยู่ที่
僕は弱くて群れるそう視界に噛み殺した。
625,000 นั่นเองนะครับผมอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย 625,000 อยู่อันดับที่ 3 นะอันดับที่ 1 กับที่ 2 นี่พลังเขาไปไกลๆนะพลังเขาโหดมากๆเลยนะครับผมซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำคุณเคียว 5 ดาว ซึ่งผมเนี่ยดองตั๋วสุ่มเอาไว้ทั้งหมด 168 ใบนะครับผมแต่ว่าผมยังมีเพชรเหลือเยอะอยู่นะผมคิดว่าวันนี้ดวงมันต้องเข้าข้างผมนะน้องๆคิดเหมือนผมไหมคือก่อนหน้าที่จะมาทำคลิปเนี่ยจริงๆผมมีตั๋วดองอยู่ประมาณ200
No.
กว่าใบอ่ะผมเปิดไปนะฮะประมาณ240 ครั้งการันตี2ครั้งครั้งแรกผมได้ยามาโมโตะนะฮะร่าง SSR ครั้งที่2ผมได้ฮิบาริเคียวยะร่าง1ผมแบบ อยากจะร้องไห้นะอยากได้ร่าง2แต่ดันได้ร่าง1ซะงั้นโอเคครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะทำคืออะไรเราจะมาสุ่มหาคุณเคียวไงคุณเคียวร่าง2ไปครับตัวอวยของเราครับคุณเคียวเราไม่พูดพร่ำทำเพลง โอ้โหไม่มาครับผมได้เป็นซาวาดะซึนะโยชิร่าง1นะไม่เป็นไรครับน้องๆการเดินทางอ่ะ การเดินทางเขาไม่ดูระหว่างทางเขาดูที่ปลายทางกัน <laughs> ใช่ป่าวะยิ่งพูดยิ่งมั่วนะใช่ไหมน้องๆโอเคครับผมเปิดมา20ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมันเป็นธรรมดาของเกมนี้ เป็นธรรมดาของเกมนี้ครับผม คุณเคียวโอ้โหคุณเคียวไม่มาเลยแต่ซันซัดมาเยอะมากๆเลยครับผม แล้วอันนี้อะไรฮะอุปกรณ์ปฐมพยาบาลครับมีเยอะมากๆเลยครับ โอเคครับคุณเคียวครับผม คุณเคียว คือต้องรีบเปิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณเคียวจะไปแล้วนะ คุณเคียวจะไปแล้วกล่องจำกัดเวลาคุณเคียวจะไปแล้วได้ยามาโมโตะร่างหนึ่งนะคือถึงเนี่ยฮะจะไปวันที่11นะวันนี้วันที่10นะฮะวันที่ผมสุ่มเนี่ยแต่ว่าเดี๋ยวคุณเคียวคงมาเข้าตู้นี้แหละเนี่ยเข้าตู้นี้แต่ว่าสิ่งที่เราจะทำก็คือเราจะสุ่มคุณเคียว เราอยากได้คุณเคียวอ่ะเพราะว่ามันเพิ่ม rate อยู่ไงถ้ามันเพิ่ม rate แสดงว่ามันต้องมีโอกาสออกมากกว่าตัวอื่นใช่ไหมครับน้องๆ ใช่ไหมครับ โอ้โห คุยกับใครเนี่ยเจจิงโจ้อรุณโอ้โห อะไรกันครับ จิงโจ้อรุณมาจังไดอยากได้คุณเคียวอ่ะคุณฮิบาริเคียวยะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ได้มาเศษเดียวขอร้องออกยากนะเนี่ย คือตอนที่ผมสุ่มซาวดะช่วงแรกๆผมยังรู้สึกว่ามันออกค่อนข้างง่ายนะ หรือว่า SSR มันยังไม่เยอะนะตอนนั้นอะพอตอนนี้แบบพอ SSR มันเริ่มมีหลายตัวปุ๊บคุณเคียวเริ่มออกยากซะงั้นนะฮะ คุณเคียวเริ่มออกยากซะงั้นนะฮะ คุณเคียวโอ้ยมาอีกเศษหนึ่งโอ้โหมาทีละเศษ นี่ไงได้ซาซังอวะเลียวเฮ โอ้ my god น้องๆครับผมคือต้องบอกว่าคลิปนี้เนี่ยผมก็ลงทุนไปประมาณ 6,000 บาทนะถ้าเกิดใครที่เห็นแก่การลงทุนพี่เจนะครับผมในการทำคุณเคียวเนี่ยอย่าลืมกดไลค์นะกระทืบไลค์ให้ด้วยนะผมขอคลิปนี้สัก 3,000 ไลค์ก็พอนะน้องๆช่วยกันกดนะคนละไม้คนละมือผมขอแค่ 3,000 ไลค์ก็พอครับผมความตั้งใจผมมันจะได้แบบไม่สูญเปล่า เอาดิพอน้องๆกดไลค์ให้ปุ๊บนะคุณเคียวมาแล้วครับผมเฮ้ยคุณเคียวมาในนวลาอันสันในประจำวันอันสันโอ้โห เหลืออีก60นะฮะผมอยากได้อีกตัวหนึ่งอ่ะคุณเคียว คุณเคียวมาหน่อยเซ่คุณเคียวไม่มาเลยปะท่อเอ้ยมาครับคุณเคียวครับผม โอ้โหมาทีละเศษ มาทีละเศษมาทีละน้อยๆค่อยๆชินนะคุณเคียวบอก มาทีละน้อยๆค่อยๆชิน โอ้โห เริ่มไม่มาแล้วเริ่มมาช้าแล้ว แลมโบ้นี่300กว่าเศษแล้วฮะใครที่อยู่กิลด์เดียวกับผมขอมาได้นะ ผมจะบริจาคให้แบบรัวๆเลยคุณเคียว อันนี้อะไรโลกการระเบิด โลกการระเบิดเถิดเทิงโอ้โหต้องมาแล้วแหละคุณเคียวเอ้ย จังหวะนี้แหละ เอ้ยโอ้โหตกใจเห็นสีทองทองขึ้นมานะเศษเดียวปะโถเอ้ยเอาละผู้ชมฮะ ครั้งนี้ผมมีความรู้สึกว่ามันจากเกลือยังไงล่ะ ความรู้สึกผมมัน ไม่เป็นไรฮะแต่เรามีเพชรดองไว้ประมาณ 20,000 เพชรนะเอาจริงเพชรผมค่อนข้างเยอะเลยนะน่าจะพอสำหรับการการันตีอีกครั้งหนึ่งนะฮะคุณเคียวไม่มาครับผม โอเคเดี๋ยวผมขอซื้ออันนี้ ผมขอซื้อย่อยก่อนนะ ซื้อย่อยก่อนรู้ว่ามันเปลืองนะแต่ว่าเราก็จะซื้อย่อยเพราะว่าเราจะเอาให้มันครบ10 ครั้งนะไปอีก10 ครั้งครับคุณเคียวครับผม คุณฮิบาริเคียวยาของฉันโอ้โห มาทีละเศษขอร้อง โคลม โอเคครับ เหลืออีกแค่40 ครั้งครับผม เหลือแค่40 ครั้งฮะคุณผู้ชมฮะไปครับผมคุณเคียวครับ คุณเคียวออกคุณเคียวนะอย่าออกตัวอื่นขอร้องขอร้องอันนี้คือขอร้องเลย ออกคุณเคียวตัวเดียวนะไม่ใช่ว่าออก SSR ตัวอื่นนะถ้าออก SSR ตัวอื่นนี่คือแบบเกลือนะ เกลือเลยนะ เกลือเลยนะโอ้ยออกเบลเฟกอร์เหรอ เบลเฟกอร์ก็ไม่ได้แย่นะคุณผู้ชม แต่ว่าแบบเราไม่ได้ใช้แล้วไงประเด็นสำหรับผมผมไม่ได้ใช้แล้วคุณเคียวก็ต้องมาแล้ว เอาแล้วครับผม10 ครั้งสุดท้ายอะ10 ครั้งสุดท้ายครับผม จะได้คุณเคียวหรือเปล่า น้องๆครับใครที่ไม่ได้กดไลค์กดไลค์ครับคอมเมนต์เลยฮะคอมเมนต์เลยครับผมจังหวะนี้คือต้องมาแล้วครับคุณเคียวครับผมจะไม่กดข้ามนะรอบนี้ผมจะขอดู cutscene หน่อยผมจะขอดู cutscene หน่อย คุณเคียววิ่งมาใส่สูทแบบเท่ๆใส่สูทแบบเหล่ท่อหล่อเท่ขอร้อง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  ขอร้อง ใส่สูตรวิ่งมาแบบหล่อเท่ ขอร้อง มาแล้วสุดยอด
群れるな。
มันต้องอย่างนี้สิครับคุณเคียว
神殺す。
เอาล่ะในที่สุดก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยโอ้โห mission เรา complete ยังไงน้องๆ mission เรา complete แล้วอ่ะ โอ้โหในที่สุดครับเอาล่ะตอนนี้ผมน่าจะพอที่จะทำให้เป็น5ดาวแล้วนะครับคุณเคียวเนี่ยเพราะว่าส่วนตัวผมนะฮะผมดองเอาอันนี้ไว้ค่อนข้างเยอะนะครับดองตั๋วนี่ครับผมดองตั๋วทองเอาไว้ค่อนข้างเยอะแต่จริงๆเนี่ยส่วนตัวผมจะไปอัพให้ตัวเบียร์คูรันนะฮะแต่ว่าคือคุณเคียวมาไงคุณเคียวมาผมก็ต้องจัดคุณเคียวก่อนนะสิผมไม่สนใจหรอกนะครับเบียร์คูลงเบียร์คูรันอะไรอ่ะ
機会があの赤ん坊と一度勝負してみて。
<laughs> นี่ครับถ้าเกิดผมอัพไปเลเวล5เนี่ยพลังโจมตีเพิ่ม 40% นะครับผมตอนนี้โจมตีผมอยู่ที่ 15,000 นะฮะเลือด 300,000 นะครับป้องกันนี่ครับเรามาอัพคุณเคียวกันเลยดีกว่าครับผมไปครับคุณเคียวอ้าวหูพลังเพิ่มขึ้นอีก 30,000 บ้าบอนะโอ้โหโจมตีเกือบจะ 20,000 แล้วครับน้องๆโอ้โหผมนี่กลืนน้ำลายเอื้อกๆเลยฟังก์ชันจุติยังไม่มานะสำหรับคุณเคียวโอ้โห
弱くて群れるそう。
บอลบอแมนเล่นๆแล้วเด้เนี่ยคุณผู้ชมครับคุณเคียวเราตอนนี้เข้มๆแล้วพลังผมดีดขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยโอ้โห
機会に入る。
660,000 เลยครับผมพลังดีดขึ้นมาเลยนะคุณเคียวเราขึ้นอันดับ1หรือยังฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้โอ้จริงๆพลังผมแซงแล้วนะพลังคุณเคียวผมแซงแล้วนะเนี่ยพลังผมแซงแล้วนะน่าจะอัปเดตทุกๆเที่ยงคืนนะครับผมโอ้โหคุณเคียวแบบหล่อเท่ครับ5ดาวไปดิ5ดาวไปเลยครับผมให้ตายเดอะซาร่าให้บ้าซิโรบินโอเคครับผมก็หลังจากที่เราทำคุณเคียวเสร็จแล้วใช่ไหมเหมือนเดิมนะคลิปนี้เราจะเอาคุณเคียวไปลอง
機会があ一度勝負してみたいものだ。
PVP กันนะครับผมว่าคุณเคียวเนี่ย PVP จะเป็นยังไงนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปรอดูกันในเกมเลยดีกว่านะครับว่าคุณเคียวเนี่ยจะโหดร้ายทารุณแค่ไหนใน
壊す全員噛み殺す。
PVP ไปรอดูกันเลยครับโอเคครับผมแล้วตอนนี้ผมได้ต่อมือถือไปที่เรียบร้อยนะเพราะว่าเดี๋ยว PVP ผมจะ PVP ในมือถือนั่นเองนะครับผมนะฮะเพราะว่าในคอมเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเล่นแล้วไม่ค่อยชินนะผมว่าเล่นในมือถือยังชินกว่านะครับผมมาดูกันดีกว่านะครับว่า PVP ตอนนี้อันดับเป็นยังไงบ้างโอ้โหคุณคาคาลอสครับผมอันดับ1ไปแล้วฮะตอนนี้คุณแลมโบ้สายวิ่งหนีนะฮะโอเคตอนนี้คือต้องบอกว่าผมเนี่ยยังไม่ได้เล่นเลยนะสัปดาห์นี้เนี่ยคือแต้มเนี่ยยังเป็น 0/1,500 อยู่เลยนะมาครับลอง PVP ไปเลยครับรอบแรกเจอกับคุณ XXX ครับผมเฮ้ยฝั่งนั้นเขามีคุณเคียวเหมือนกันด้วยอ่ะคุณผู้ชมคือผมยังไม่รู้นะว่าแบบการ PVP ของคุณเคียวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาลองพร้อมๆกันเลยนะครับมาดูกันดีกว่าว่าผมจะสามารถสู้เขาได้หรือเปล่านะฮะแป๊บนึงขอตั้งท่าเล่นแบบว่าจริงจัง gaming ก่อนมาเขาเอารูปคุณเคียวขึ้น display เหมือนกันกับผมเลยคุณผู้ชมฮะ มาปุ๊บก็ยิงเปิดก่อนแล้วก็ยิงขวามาก่อนแล้วก็ไปเลยครับผมไปเลยครับผมไปเลยครับผมคุณเคียวมาไงคุณเคียวมาไง แล้วก็อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งยังไง เปิดโซนเปิดโซนเลยครับผมจังหวะนี้ผมเปิดโซนเลยฮะแล้วผมก็นี่ไงวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนแล้วไงเข้าไปหาถึงที่เลยมาครับคุณเคียวคุณเคียว โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเกินเอาเรื่องเกิน ulti เลยเหรอ ulti เลยเหรอ ขวามานี่ก่อนขวามานี่ก่อน โห ถึกมากเลยเนี่ยคนนี้เขาเล่นสายซันซัดสายถึกเหมือนเดิมครับผม ป้าปูป้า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 เอา มาดิมาดิครับผม โอเคเฮ้ยโดนโอ้โห ระยะมันค่อนข้างไกลนะเนี่ยฝั่งนั้นเนี่ยโอเคโดนแล้วโอ้โหโคตรแรงเลยดูคุณเคียวดิคุณเคียวเหรอคุณเคียวเหรอครับ มีการวางดักไว้ก่อนไงเขาวางดักไว้ก่อนนะ วางน้ำแข็งดักไว้ก่อนเลยแล้วกันแล้วก็พุ่งไปเลยครับผมแล้วก็ดึงมานี่ก่อนนะดึงมานี่ก่อนนะยังไงแล้วก็ ulti ไปเลยละกัน ulti ไปเลยละกัน สันซัดสายถึกอย่างนั้นเหรอสันซัดสายถึกอย่างนั้นน่ะเหรอจ๊ะฮะ ฟู นี่ไงดึงมานี่ก่อนครับแล้วก็พุ่งมาครับผมแล้วก็นี่ไงตายไปเลยตายไปเลยครับผมอาจารย์โดดหลบมา
王子からの贈り物だよ。
วางกับดัก ไปครับซึนาโยชิ
次は俺の番だ。
ไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยา
お前の弱点は
ไอ้ยา เอาสิเอาสิ เอาสิเอาสิเอาสิ มาโอ้โหทีเดียวตายไอ้ skill เม่นควงทะลวงเนี่ยมันแรงเหลือเกินนะผมว่าเนี่ยเม่นควงทะลวงทีคือหน้าสั่นอะดาวผมยังน้อยอยู่นะฮะเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนั่นเองนะฮะโอเคไปดูแมตต์ต่อไปเลยครับเราเจอคนเดิมฮะคุณ XXX ครับผมซึ่งวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมมีของฟรีมาแจกนั่นก็คือ Fans Token นั่นเองนะครับผมหยิบมือถือขึ้นมาเลยครับ FC ของจารเจนะก็สำหรับใครที่สแกนก่อนจะได้มากกว่านั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่สแกนที่หลังเนี่ยไม่ใช่ว่าจะไม่ได้นะก็ได้เหมือนกันนะครับผมโอเคมา ยิงเลเซอร์ knuckle แล้วก็จับแล้วก็พุ่งไปยังก่อนนี่เอ้ยโอ้ยค่าบล็อกเขาเยอะกว่าผมนะเนี่ยทำเป็นเล่นเด้อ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 เฮ้ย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 เดี๋ยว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  เมื่อกี้กดผิดนะ โอ้โหโอ้โหกูเกือบตายเลยเกือบตายเลยเกือบตายเลยมาดิ คุณเคียวมันนี่ดิ แน่แน่ไม่แดดด้วยครับเขาดึงเชิงนะเนี่ยดึงเชิงเหรอดึงเชิงเหรอดึงเชิงเหรอเราอะไม่แดดได้ไม่แดดอย่างนี้ก็ต้องสั่งสอนหน่อยครับผม เฮ้ เอาสิ แล้วก็แดดหนีไปก่อนนะ จะตายแล้วนั่นน่ะจะตายแล้วนั่นน่ะ โอเคซึนะไปเอากดเปลี่ยนตัวไปแล้วผมกดเปลี่ยนตัวเป็นซึนะไปแล้วโอ้โหนิ้วผมกดจนนิ้วผมจะหยิก จะหงิกเลยอะ มาดิครับคุณเคียว คุณเคียว
戦う気は
เอา
ないのか。
โอ้โหกดเปลี่ยนตัวผิดว่ะ กดเปลี่ยนตัวผิดว่ะน้องๆวางกับดักไปก่อนโอ้โห ผมเปลี่ยนตัวผิดอะ มาดิครับผมอุ้ยทีเดียวตาย บ้าด้าแล้วคุณเคียวผมก็ตาย คุณเคียวเราก็ต้องตายบ้างอะไรบ้างเป็นธรรมดาใช่ไหมมันเป็นปกติของโลกใบนี้ เฮ้ยดูเขาวางกับดักแล้วเขาก็ถอยอ่ะ เขา step back อ่ะน้องๆ ulti แม่งเลยไปเลยละกัน นี่ไง ulti ยัดไปเลยละกัน อุ้ยไม่อุ้ย ต้องเปลี่ยนตัวแล้วครับผมต้องเปลี่ยนตัวนะต้องเป็นซาวาดะซึนะโยชินะ ว่าไงคุณเคียวว่าไงครับคุณเคียวมาดิคุณเคียว มาดิคุณเคียว damage คุณหนักเหรอไม่ dash ด้วยดึงเชิงดึงเชิงไม่ dash เหรอดึงเชิงไม่ dash เหรอเอ้า ยังไงยังไง
俺は5割の
มาดิครับผมมาดิครับผมมาดิครับผม พูเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอุ้ยชิบหายแล้วเกือบตาย วางกับดักไปก่อนวางกับดักไปก่อนวางกับดักไปก่อนไปก่อนแม่บอกให้น้องพักผ่อน อุ้ยอุ้ยใจเย็น ใจเย็นครับคุณเคียว
デバイス
โอ้หลบอยู่หลังเม่น หลบอยู่หลังเม่นโลบอหลบอยู่หลังเม่นโลบอ
戦う気は
เฮ้ยกดผิดโอ้โหกดผิดยับเลยกู มาดิครับ ยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์ยิงเลเซอร์แบบไม่มีอะไรมากั้น เอ้ยเอ้าโอ้โห
俺は5割の力しか出してい
เขาจะเปลี่ยนตัวนะฮะเราต้องรีบทำ damage นะเรารู้เลยว่าเขากำลังจะเปลี่ยนตัวนะครับผม โอ้โหโดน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 แล้วเจโดนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันหน้าผิดทางทำไมหันหน้าไปทางนั้นล่ะเจ โอเค นี่ผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่เฮ้ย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  เอ้าโอ้โห what the fuck man what happened what happened นี่ไงโอเคครับเราฆ่าคุณเคียวเขาได้แล้วชีวิตเราสบายแล้วฮะชีวิตเราสบายแล้ว มาดิเอ้าโอ้โหผมจะใช้ ulti มาดิ ulti ไปเลย ulti ไปเลย ulti ไปเลย ค่าบล็อกเราน้อยกว่านะเราจะเสียเปรียบตรงนี้นะ มาดิมาดิมาดิโอ้โหโอ้โหเขาสาวยับเลยว่ะเขาสาวยับเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยสาวยับเกินสาวยับเกิน สาวยับแล้วสาวยับแล้ว โอเคโดนอยู่โดนอยู่ โดนอยู่นะโดนอยู่นะเอาโอ้โหตรงไม่ตรงล็อกไม่ตรงล็อกกันซะงั้น ดีนะที่ซาวาดะเราถึก โอ้โหแต่เขาก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ยโอ้ค่าบล็อกเราน้อยกว่าตอนนี้ผมเล่นพลาดค่อนข้างเยอะนะต้องขออภัยด้วยนะ พอดีเอาจริงนะสารภาพเลยว่าผมอาจจะยังไม่ได้เก่งคุณเคียวเลยขนาดนั้นนะ
デバイス起動。
ดูดิดูดิเขากดตีอย่างเดียวเลยคือเขารู้ว่าค่าบล็อกเขาเยอะกว่าคือเขาแบบใส่ยับอ่ะเขาใส่ยับอ่ะ โอ้แม่งเอ้ยเสียเปรียบค่าบล็อกอ่ะ50 วิครับ เอาดิ ulti ยัดไปเลยละกัน เอา โอ้ what happened what happened
お前の弱点は
ว้าว หลบก่อนหลบก่อนเอ้าทำไมโดนน่ะ นี่ไง force ไว้ก่อนครับผม force ไว้ก่อนครับผมโอเคค่อยๆต่อ damage ไปเรื่อยๆฮะ โหเล่นพลาดอ่ะเจ ดูดิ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 มันชอบเป็นอย่างเงี้ย มันชอบหันหน้าเข้ากำแพงอ่ะ โอ้ยโอ้ยสาวยับแล้วสาวยับแล้วสาวยับแล้ว
俺は5 割の力しか出していない。
สาวได้สาวเอาครับผมสาวได้สาวเอา สาวได้สาวเอา สาวได้สาวเอาเด้ โอ้ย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 ดูดิ หมดอ่ะ สงสัยเราต้องรอเล่น late game กับเขาแล้วครับผม ดูดิคือค่าบล็อกกว่าค่าบล็อกเขาเยอะกว่าแล้วเขาเล่นอย่างเงี้ย
戦う気はないのか？
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมไปแล้วครับผม
お前の弱点はその
ชนะเพราะเปอร์เซ็นต์เลือดนะผมต่อยเขาวิสุดท้าย <laughs> ผมต่อยเขาวิสุดท้ายผมว่าเขาน่าจะร้อนอยู่นะไปต่อยเขาวิสุดท้ายแบบเนี้ย <laughs> ขอโทษครับโอเคครับรอบนี้เจอคนเก่งมากครับผมเจอคุณซีโครเซอร์นะ คนนี้ต้องเป็นคนอีกคนหนึ่งที่แบบผมบอกเลยว่า step เขาแบบคือ
お前の弱点は
โหดอ่ะคือเรียกได้ว่าโหดเลยอ่ะ โอเค เอ้ากดเปลี่ยนตัวไปแล้วเนี่ยเกมมันชอบเป็นอย่างเงี้ยน้องๆ เวลาที่กดเปลี่ยนตัวไปแล้วมันไม่เปลี่ยนให้อ่ะมันไม่เปลี่ยนให้อ่ะ <laughs> เสียใจมากๆเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเบลทีเดียวตายโอ้โห ร้องเลยผมบอกเลยนะ เบลโดนทีเดียวตายแบบนี้ เข้าโซนก่อนแล้วกันนะ ตอนเข้าโซนเราจะเป็นอมตะนะครับผมแต่ว่ามันก็เสียจังหวะนิดนึงอะแหละเนาะ
デバイス、俺は5 割の力しか出していない。
โอเคผมยังไม่รีบนะ
エクストリーム。
เพราะว่าค่าบล็อกผมเยอะกว่านะ เอ้าโอ้โห เนี่ยเวลาผมกด skill แล้วมันไม่ออกนะมันตัวมันชอบโดนพุ่งโอ้ตายดีครับมา เปลี่ยนตัวก่อนแล้วกันเจ มา โอเค ผมว่าผมน่าจะได้แล้วแหละ แปลงร่างก่อนเลยครับผมอุ้ยค่าบล็อกเขาเยอะกว่าผมแล้ว ค่าบล็อกเขาเยอะกว่าผมแล้วเอ้าโอเคโอเค จังหวะแบบนี้อีกแล้วจังหวะเปลี่ยนตัวแล้วไม่ยอมเปลี่ยนอีกแล้ว
エクストリーム
น้องๆเข้าใจไหมครับ
エディション
เปลี่ยนแต่ไม่ยอมเปลี่ยน
ファーストエディション。
เปลี่ยนแต่ไม่ยอมเปลี่ยนไม่เป็นไรนะตัว damage เขาตายไปแล้ว
お前の弱点は見切った。
มัน ping หรือมันอะไรวะผมไม่เข้าใจนะบางทีแบบงงอะว่าแบบเอ๊ะมัน ping หรอหรือมันยังไง
デバイス起動。
โอเคไม่เป็นไรนะเรามี heal อยู่ ถึงเขาจะ combo ไปจนเราเกือบตายแล้วเขาก็ไม่สามารถทำอะไรเราได้นะครับผม อันนี้คือข้อดีที่เรายังมีแท้งอยู่นะ เรายังมีแท้งอยู่ในทีม
戦う気はないのか。
โอเค เราปล่อยให้เขาต่อยไปเรื่อยๆนะเราพยายามอย่าปล่อยตัว damage เราตายก็พอนะครับผม
ゼロ地点デバイスファーストエディション。
โอเค
俺は5割の力しか出していない。
โอเค
戦う気は
พยายามทำจังหวะไปเรื่อยครับผม
ないのか。お前の弱点は見切った。ゼロビジョン
ulti เลยละกัน ulti เลยละกัน
ファーストエディション。
โหโคตรถึกเลยฮะ โอเค ได้เวลาครับได้เวลาเคาน์เตอร์ได้เวลาสวนคืนแล้วฮะ ได้เวลาเอาคืนบ้างอะไรบ้าง โอเค
次は俺のデバイスないの。お前の弱点は見切った。次は俺の番。俺は5 割の力しか出して
คือจังหวะนี้ผมยังไม่เปลี่ยนตัวนะเพราะว่า ซาวาดะเรายังเข้าสถานะอมตะได้อยู่นะครับผม เราปล่อยเขาต่อยเลยนะเพราะว่าเรายังเข้าสถานะอมตะได้อยู่เอาแดดพลาดเอา เขาอุตส่าห์แดดพลาดแล้วว่าเจ ทำไมอะ มาครับแข่งครับเอ้าเขาแดดไปแล้วนี่ถ้าเขาแดดไปแล้วล่ะก็ถ้าเขาแดดไปแล้วล่ะก็มันคือช่วงเวลาของเรายังไงล่ะ ซึมวู้ฮู้
戦う気はないの
โอเค
戦う気は
มาครับผมมาครับผมอันติยัดไปเลยครับผมเขาแดดแล้วด้วยนะเมื่อกี้ผู้ชมเห็นไหมฮะ
ないのお前の弱点は
โอเค โอเค
次は俺の番。お前の弱点は
แดดหลบครับ เอ้าผมแดดกดลงมาข้างล่างผู้ชมเห็นไหมผมกดปุ่มลงมาข้างล่างแล้วทำไมมันไม่โดนวะ โอ้ตายเลยครับผม โอ้โหอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้โอ้ผมกดแดดแบบลงมาข้างล่างแบบกดเมาส์ลงมาเลยนะเมื่อกี้
ないのか。
เราจะแดดกดเมาส์ทำไมถ้าเกิดมันไม่โดนผมถามหน่อยเถอะ
デバイス
โอ้โหเอ้ยโมโหเลยครับผมโมโหเลยครับผม โอเค โอเค เอาไม่เป็นไรครับ
戦う気は
ตัวแท้งเราตายแต่ตัว damage เรายัง
次は俺は5割の力しか出してない。
ไม่ใช่ตัว damage เราตายแต่ตัวแท้งเรายังอยู่พูดผิด ค่าบล็อกเขาเยอะกว่าผมทั้ง2ตัวเลยนะเนี่ยคนนี้นี่ค่าบล็อกถือว่าค่อนข้างเยอะและ combo เป็นด้วยนะคนนี้โอเคครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็มา PVP ให้ดูประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผมก็ถามว่าโหดหรือยังส่วนตัวผมว่าผม PVP ยังไม่โหดเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวผมจะลองฝึกแบบหนักๆเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาดูกันนะครับว่าในอนาคตเนี่ย PVP เนี่ยจะโหดมากกว่านี้ไหมสำหรับตัวผมเองนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมคงต้องลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับในครูพิเศษจอมป่วนรีบอร์นนั่นเองนะครับเจอกันใหม่ครับผมบ๊ายบายครับ